สวัสดีครับวันนี้ เราจะมากินมาม่าเกาหลีกันนะครับ นี่ครับ เป็นมาม่าเกาหลี
นี่ด้วย เกา
ยี่ห้อชิน ลำยันนะครับไม่ใช่กินลำไยนะชินลำยัน
ไม่ใช่กินลำไย
ก็เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีที่เขา กินกันช่วงนี้นะครับ สองห่อนะครับของผมสองห่อ แต่ทางช่องเราจะ เพิ่มชีสไปด้วยนะครับ เพิ่มแผ่นชีส เด็กๆก็มากินด้วย แล้วก็ใส่เครื่องเลยครับใส่เครื่อง
นี่หนู
เห็นเห็นเลย
ใส่มา
ลองดูจะเผ็ดขนาดไหนนะครับ
ไม่อยากใส่เผ็ด
เดี๋ยวเราก็จะจับเวลาด้วย
ใส่ไปเลย
ว่าจะกิน
แบบใส่
ใช้เวลากี่นาที
นี่เจอเมื่อ โอ้
ช่องอื่นเขา จับเวลากันนะครับแปดนาทีนะครับสองห่อ
โอ้
บางท่านก็ทำได้บางท่านก็ทำไม่ได้
ใส่เยอะจัง ใส่เยอะจัง
ใส่หมดเลยสองห่อ
เป็นจะเผ็ดเยอะ
แต่ช่องเราไม่มีคนท้านะครับเราก็มากินเองนะครับจับเวลาเอง
เยอะ
จัดได้ไหนอ่ะ
มากๆเลย เนี่ยพริกเยอะมากเลยอ่ะ คนคน คนโอ้ เอา
ใส่หมดแล้วนะครับ
คนนะ
สองห่อนะฮะเครื่อง
คนนะ
เต็มๆนะครับ
เต็มเต็ม
คนเลยครับ
ของพ่อเลยค่ะ
คนให้ชีสแตก
เองครับชี คนไปเรื่อยๆ
คนให้ชีสแตกไปเลยนะครับ
นี่ใกล้จะแตกแล้วเนี่ย
อู้เดินไปเลย
ชีสใกล้จะแตกแล้วใกล้จะแตก อืมเอาอีกเอาอีก
ใช้เวลานานหน่อยครับ คน
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยแก่จะมัดเลย เฮ้ย
จะได้รสชาติของชีสด้วยนะครับ
น้ำจิ้มเหรอ
จะหอมมัน กว่าเก่านะครับ
อื อร่อยคู
อร่อยไหมครับ
ชิม
อร่อยชิมแล้วใช่ไหม
อืม
ของเด็กจะใส่เป็นเครื่อง
อืม อร่อยมาก
เครื่อง มาม่ารสหมูนะครับของเด็ก
อร่อยมาก
คนโตก็จะใส่เครื่อง
น้ำหมู
มาม่าเกาหลีไปเลย น่าจะได้แล้ว
กิน อืม
สองห่อนะจะเยอะเหมือนกันนะครับ
ร้อน
เดี๋ยวเราจะจับเวลาด้วยนะครับจะพยายาม ใช้เวลาให้น้อยที่สุด
แล้วเวลา
จะกินแบบเร็วๆนะครับ กินแบบตะกะเลยนะ เริ่มจับเวลาเลยนะครับ เวลาวิ่งนะครับ
กินกันเลย
ใช้เวลากี่นาที
อืม เผ็ดมาก
เผ็ดจริงๆครับ แต่มันก็ได้รสชาติของชีสด้วย หอม
อืมอร่อย โอ้เกาหลีนะ อร่อย อืม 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 อืม
อืมเผ็ดแล้วครับเผ็ด
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my
ชิมไหมลอง ชิมไหม
แม
love, and on the way I dropped it.
ว ไม่อยากกินเผ็ด
Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
อื ม
A little boy, he picked it up and put it
ฮะ ตักกิน
อื
in his pocket.
ม อ่ะ
เช็ดนั่ง ขาด
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
อืมกินอีก
I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.
อร่อย
Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
อื ม
A little boy, he picked it up and put it in his
ทอดนี่มัน โดนจมูก หมูอ่ะ
เผ็ดจริงๆครับโอ้โห
pocket.
นี่คำแ
แต่ก็พอกินไหวครับ
กินน้ำ
สบายสบาย
กินน้ำกระโดดกว่าอืม
ใกล้แล้ว ใกล้หรือยังครับ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
เปรี้ยว อืม
I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.
อืม
Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
เส้นมัน อืดมากเลยครับ
เปรี้ยว กินก็
เส้นมันอืดมากเลยครับ เหมือนไม่เยอะนะครับ แต่เยอะ
กินน้ำ อืมอร่อย อร่อยป่ะ
มีชีสด้วยครับ
หนูไม่อยากกินอะไรใจแล้ว หนูไม่อยาก
ชีสยังอยู่เลยครับเนี่ย เห็นชีสไหมครับ ชัดๆเลยครับ
หนูไม่อยากกินชีส กินตีไม่กิน
หอมชีส มาม่าเกาหลีบวกชีส
อร่อย
เผ็ด เผ็ดแบบหอมๆ กินดีๆลูกสาวกินดีๆ ตอนนี้ของพ่อ เหลือเยอะ เหลือน้อยกว่าของลูกแล้วนะครับ ของลูกเหลือเยอะกว่าของพ่อแล้ว
แม่หนูจะใส่
ตอนนี้เริ่มแสบไปถึงไส้
อยากรู้มากเลย
ทั้งแสบทั้งอืดเลย
อืมอื โชว์เองใจโชว์แก้ว อืมดูสิโอ้
พักกินน้ำก่อน
บางกว้างต้องอูหันหน้าผิด
ตอนนี้ผ่านไป ผ่านไปห้านาทีครับโอ้โห จะหกนาทีแล้ว ตอนนี้ไปหกนาทีแล้วครับ
แม่มาอยู่ตรงนี้
จะเจ็ดนาทีแล้ว
ชีกินไม่ไหว
เจ็ดนาที ห้าวินาที
แม่ไปเรื่อยๆดูสิ ไม่ไหวอ่ะ เจ็บ เริ่มไปถึงนั่นแล้วอ่ะ
อืม
กินไม่ไหว
หมดแล้วครับเหลืออีก หนึ่งคำ
พ่อดูดิ
เวลาเจ็ด สิบนาทีสามสิบเก้า
ที่หนูถือไปเรื่อยๆ
อ้าว
โอ้ เลย อย่าเลย แต่เปรี้ยวมาก
หมดครับผม หมด หมดเวลาครับ หยุดเวลาครับ
อืมไม่ไหว
เจ็ดนาทีห้าสิบเก้าวินาทีแล้วครับ เจ็ดคิวเลย ก็ทำไปเกือบแปดนาที กินน้ำก่อน เผ็ดครับ เผ็ดมากๆเลย อืดด้วย
อืดท้อง ทำไม พริกมันเลยอ่ะ
เผ็ดมากครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย